เราลงเรือลำเดียวกันแล้วว้าฮ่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 า
มาฮะมา
ตะกี้ป้า เลี้ยวผิดเลี้ยวถูกเราจะชนแล้วเราจะชนแล้วเราจะชนแล้วเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
มาก่อน เก็บก่อนเก็บก่อน ต้องเอามือถือไว้ข้างในต้องจับตลอด
เราจะรอดไหม มันต้องบังคับตลอด
ไม่รอดดอกจะตายมากกว่า ไม่รอดดอกจะตายมากกว่า
ไม่ป้าจับอยู่ไม่ต้องกลัวลูก
ป้าทำไมต้องให้ลูก advance ขนาดนั้นเดี๋ยวไปล่วงอ่ะจะชนแล้วเดี๋ยวช่อแฮเขาขึ้นฝั่งตรงนั้นได้เลยนะป้าเขากระโดดไปเลย
เออ
Please subscribe and press the bell icon.
เฮ้ยเขาถีบเรือไปดู
ไหนเรือถีบเฮ้ย
ใช่ไปดูเขาถีบเรือไหม
เขาไปถึงนู่นเลยอ่ะ จะไปให้อาหารปลาแล้วนะ อ๋อท่าน้ำท่าน้ำ
อ๋อโอเคนี่ไงท่าน้ำ
เดินดีๆระวังสะดุดครับหนุ่มน้อยครับลูกไหนปลา
อย่าไปใส่เพื่อนสิลูก
หนูลองโรยไปซิว่าปลามันจะมาไหม
เจ้าค่ะไม่เปิดลูกไม่เปิดลูก
อ๋อ
เหมือนเทคนิคแบบนั้น
มีเทคนิคมีเคล็ดลับ
มาแล้ว
เยอะๆหน่อย
ปลาตะเพียนแน่เลยนะครับ ปลาตะเพียนจริงด้วย ว้าว เสาร์อาทิตย์นี้น่าจะเต็มร้านเลยไหมครับอยู่ ดูสิตรงนี้มีปลาไหม
ข้างนี้นะ
มามีปลาด้วย
โอเค ไหนเจอตัวอะไรช่อแฮช่อคามเจอตัวอะไร ทุกคนเราไม่ต้องแย่งกันจับตะเข็บอย่างนั้นลูกช่อคามอันนี้เรารื้อสวนเขาแล้วลูก ไปล้างมือไปล้างมืออีกรอบล้างมือด้วยน้ำไปเด็กไม่ยอมกลับ เพราะว่าชอบตัวนี้
มันไม่ดุเนาะแปลกมันแตกต่างกันมากนี่
โอ้ดูดิเจ้าคามชอบเหรอชอบเขาเหรอ
หรือเจ้าจะถีบใช่ไหมเอาเดี๋ยวลองดูดิ
เฮ้ยเขาอาจจะถึงคิวก็ได้ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
หมดเวลาแล้ว เอาไหมถีบจริงป่ะ
ไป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 เนี่ยมันต้องยังไงเหรอ30 นาที คนละ40
นั่งได้รอลำนู้นดีใช่ไงนู่น เอาลำนู้นไหม
เอาไหมลำนู้นอะ นั่งกันสบายๆเลยนะลูกเอาป่ะ
ยาว
<laughs> เอาป่ะให้ปลาซิ่งเลย
แต่ไม่รู้มันจะขึ้นบกหรือเปล่านะ
ไป เลยอะเลยน้ำเลยอะ <laughs> ไม่ยอมกลับบ้านเด็กไม่ยอมกลับบ้านเมื่อกี้ป้าต้องไปเคลียร์กับแฮไม่ยอมกลับแฮบอกว่าขอ
แล้วเดี๋ยว ต้องเข้าไปก่อน
เล่นเรือถีบเรือปั่นก่อน
เรือจะจมไหมเนี่ย
จะคือมันจะเอียงตะแคงไปข้างนึงเลยอ่ะป้าเจอน้ำหนักป้า <laughs> พี่เขาต้องดึงสุดพลังแฮไปเลย
คือถ้าถอดแม้ได้ก็จบ
เดี๋ยวมาเข้าก่อนนะ
ถ้าเป็นคนพาแล้วหรือเปล่า
ก็เดินหน้าถอยหลังแค่นั้นเนาะใช่ไหมครับผม
เราลงเรือลำเดียวกันแล้วว้าฮ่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 า เรือถีบปั่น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 ตะกี้ป้าเลี้ยวผิดเลี้ยวถูกเราจะชนแล้วเราจะชนแล้วเราจะชนแล้วเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
รถเราก็คือ น่าอยากปั่นไหม มาฮะมา มาก่อน เก็บก่อนเก็บก่อน ต้องเอามือถือไว้ข้างใน
ช่อแฮถามว่าวันนี้เราจะรอดหรือเปล่า
นำไป
มาเริ่มคิดแล้วเหมือนกันเพราะเราคาอยู่ตรงนี้พักนึงแล้ว
ทำไมไม่ไปวะ
ป้าทำไมไม่ไปอ่ะ เอาละเขามีหน่วยกู้ภัยไหม
เดี๋ยวนะถอยก่อนพูดอยู่นะ
เอาแล้วเว้ยพวกเราเรือรั่วเหรอ เรือรั่วไหม เรือไม่ไปไหนแล้วพวกเรา เฮ้ยเราเล่นแบบ advance ดีกว่าเราขับถอยหลังเอาสิบ้านอื่นแปลงหน้าเราถอยหลังอะ กว่าเราจะนั่งกันลงตัวก็จะถึงแล้ว
มันต้องจับตลอด
เราจะรอดไหม มันต้องบังคับตลอด
ไม่รอดดอกจะตายมากกว่าไม่รอดดอกจะตายมากกว่า
เหรอเราจะตายอยู่ในนี้เลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
ป้าไม่จระเข้ไปถึงปลาฉลาม
ฮะ ฉลามหรือจระเข้นั่นเลยเหรอฉลามมาจิ๋วขนาดนั้นแล้วฉลามอะไรจะเอาน้องเชื่อนะเนี่ย
ป้าน่ะ
เอ้ยน้องเชื่อเว้ยฉลามอะไรมันจะอยู่ในนี้มันร่องสวน
มานั่นจระเข้ใช่
ไหนฮะ
ไหนจระเข้
ไหนอะเขียวๆเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ มองไปสุดนั่นเมื่อกี้ฉันเห็นจะเขียวๆ
เหรอมีจระเข้ด้วยเหรอเนี่ยเหรอ ชอบค่ะแบบว่าม้าไหนจระเข้ไหนไหนไม่มี ป้า
เห็นจริงๆไม่ต้องกลัวป้าจับไปนั่งดูเอาขายื่นไปด้านหน้าอย่างนี้เดี๋ยวป้าทำให้ดู ไม่ต้องกลัวแล้วจับ
ไม่เป็นไรช่อแฮอย่าเวอร์ยืดขาไป
แหยื่นขา ลองดูนั่งใช่ลองดูก่อนลองดูก่อนลองดูก่อนนะ
ลองดู วะ ช่อแฮ
เดี๋ยวป้าทำให้ดู
ให้นั่งแบบนั้นเลยเหรอ
งั้นป้าจะไม่นั่งนะ
ให้นั่งกลางขาเลยเหรอ แฮกลัวหล่น
นี่ไงป้าจับอยู่นี่ไง
แฮกลัวหล่น
เออป้าจับอยู่อ่ะจับป้า โอเค
โอเค
ให้เจ้าคามนั่งได้ไหม
กลัวหล่น
อ่ะเจ้าคามหลบไปลูกไม่เอาลูกนั่งบนนี้สบายสุดเลยนะนี่
เอาขาหนีบไว้อย่างนั้นแหละ
เออไม่ต้องน่ากลัว
เออนั่นแหละพร้อมไหม
เออนี่ เขานั่งกันอย่างนี้
เขานั่งกันอย่างนี้จริงเหรอป๊า
จริง จริงๆเอาขายื่นไปเลยเป็นป้านะป้าจะเอายื่นนี่เลย
เดี๋ยวล่วงเป็นสไลเดอร์ลื่นลงไปอ่ะ
ไม่มีร่วงหรอกจับได้อยู่แล้วมันไม่ได้กระแทกอะไรเลยฮะ
โอเคค่อยนั่งกันสบายหน่อย
เอาไหม อุ้ย
เรารู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมรอบนึงเขาถึงหายไปนานจังเพราะมันไกลมากเลยอ่ะ มาสัมภาษณ์ช่อแฮหน่อย เป็นไงบ้างคะวิวด้านหน้าเรืออยู่คนแรกเลยค่ะ ว้า
เนี่ยลองดูเอาขาวางพาดนี่ดิฮะจริงๆลองดู
ว
ไม่ป้าจับอยู่ไม่ต้องกลัวลูก
ป้าทำไมต้องให้ลูก advance ขนาดนั้นเดี๋ยวไปร่วงอะถ้าเกิดว่าเรือจะชนป้าก็จะผลักแฮไปก่อนเลย
นี่ป้าดันแฮไว้แฮจะได้สบายหลัง
ป้าดันไว้อะพร้อมผลักร่วงเลย ถ้าแฮดื้อก็ผลักร่วงไปเลย
ไปทางนี้ไหมมะ
ไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
หยุดก่อน
ชนจะชนแล้วเดี๋ยวช่อแฮเขาขึ้นฝั่งตรงนั้นได้เลยนะป้าเขากระโดดไปเลย
ไป
ไป เร็วหน้าพวกเราเป็นไงช่อแฮเพลินเลยไหมคะลูก งั้น มีค่ะ
น่าจะมีน้องมีห้องน้ำอีกห้อง
ที่อาบน้ำแกะค่ะลูก <laughs> ใช้ได้เหมือนกันลูกลงสบายโอ้ชอบคำถ่าย
ช่วยการถ่ายให้ เก่งมากลูกเอาพอก่อนอย่ารัวมากลูกอย่ารัวมากเดี๋ยวป้าขอหน่อย
รอช่วยถ่ายด้วยเหรอลูก น่าสงสารจริงไอ้บ้านนี้จะให้อาหารแกะก็ไม่มีตังค์
อุ้ยตกร่วง
ทำอะไรก็ไม่มีตังค์ ช่อคามช่อคามอุ้ยติดใจอ่ะไม่ไปเลยหนุกไหมครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่
หนุกไหมครับ
40
โน่
ใช่ Please subscribe and press the bell icon.